เมื่อฉันเรียนรู้ที่จะรับมือต่อแม่สามีได้
ตอง กินด้วยกันสิครับ
ไม่เอาหรอกค่ะ ถ้าเกิดว่าตองกินอ่ะ พี่ก็จะได้กินน้อยลงอะสิ วันๆก็อยู่บ้านอย่างเดียว ทำงานหาเงินอะไรก็ไม่ได้ทำอ่ะ ตองไม่กล้ากินหรอก เดี๋ยวตองไปต้มมาม่าสักถ้วยนึงกินก็พอแล้ว
แหม นี่ดูละครเรื่องไหนอีกล่ะ
แม่คะ แม่กินเลยค่ะ พี่เอากินเยอะๆนะคะ ตองยังไม่ค่อยหิวเท่าไหร่
นี่ตอง แกกำลังประชดใครอยู่หรือเปล่า
ดูสิ อยู่บ้านอ่ะ ก็แค่คอยรับใช้ดูแลคนในบ้านก็ยังทำได้ไม่ดีเลยอ่ะ วันๆก็เอาแต่ทำหน้าบูดหน้าบึ้งใส่ใครก็ไม่รู้ แล้วอีกอย่างนะ ตองก็ทำอะไรไม่ค่อยเป็นหรอก วันๆก็คิดนู่นคิดนี่ฟุ้งซ่านสารพัด แต่ที่ทำไปทั้งหมดเนี่ย ก็ทำเพราะเป็นห่วงแม่หวังดีกับแม่นั่นแหละค่ะ
ทีม แกดูเมียแกหน่อยเถอะ อีกหน่อยอ่ะก็คงจะขี่หัวฉันแหละ
แม่ครับ แบบนี้มันแรงเกินไปนะครับแม่
ฉันไม่กินแล้ว
อ้าวแม่คะ จะไปไหนคะหน้าแต่งตัวซะสวยเชียว
ฉันจะออกไปเต้นอาราบิกกับเพื่อนๆฉัน
แหม แต่งตัวซะเวอร์ทุกวันเลยนะคะแม่ แม่คะ ถ้าคนอื่นเขาไม่รู้เข้าเนี่ย เขาจะหาว่าแม่แต่งตัวสวยไปอ่อยผู้ชายนะคะ วันๆก็ไม่ได้ทำงาน แม่ แม่ดูอย่างป้าตองสิคะ เขาอายุ60กว่าแล้วเขายังทำงานอยู่เลยค่ะ
นี่นางตอง แกก็ออกไปทำงานเองสิ ฉันเนี่ยจะช่วยเลี้ยงลูกแกให้ แกก็ออกไปทำงานเองบ้างสิ
ตองทำงานแล้วมันยังไงคะ แต่ถ้าตองทำงานแล้วแม่ไม่ทำงาน แม่คิดจะพึ่งพาใครคะ แม่จะพึ่งเงินเดือนของลูกชายแม่เหรอคะ โอ้โห ทุกวันนี้เสื้อผ้าเล็กๆน้อยๆที่แม่ของที่แม่มีเนี่ย ลูกชายแม่ก็เป็นคนซื้อให้ไม่ใช่เหรอคะ
นี่ ทุกวันเนี้ยฉันกินเงินมานานของฉันเอง ฉันไม่ต้องการพึ่งพวกแกหรอก
หรอคะ ตองยังเห็นลูกชายแม่เนี่ยเขานั่งส่งประกันให้แม่อยู่เลยนะคะ ตั้งหลายแสน โถลูก ลูกดูย่าของลูกสิ เนี่ย ไม่คิดจะมาสนใจลูก ไม่คิดจะอุ้มหลานเลยนะ วันๆเนี่ย ถ้าลูกโตขึ้นมาเนี่ย ลูกจัดการย่าเลยนะลูกนะ
แกนี่มันแย่จริงๆเลย แกสอนหลานไม่ให้รักย่าเหรอ แกสอนหลานฉันแบบนี้ได้ยังไง
โอ้ยแม่จะโมโหอะไรขนาดนั้นล่ะคะ ตองก็แค่พูดเล่น เด็กมันตัวน้อยแค่นี้ไม่รู้เรื่องหรอกค่ะ
อุ๊ย ตอง นี่มันอะไรอีกล่ะ แกซื้อของออนไลน์อะไรเยอะขนาดนี้ แกเสียเงินไปเท่าไหร่ล่ะ
ตองใช้เงินของตองเองค่ะแม่ มันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับแม่ไม่ใช่เหรอคะ
เงินแกที่ไหน เนี่ยมันเงินของลูกชายฉันทั้งนั้น แกรู้ไหม กว่าติงเขาจะหาเงินมาได้ เขาเหนื่อยขนาดไหน แกเป็นเมีย แกทำไมไม่ช่วยผัวแกประหยัดบ้างฮะ
ตองไม่รู้จะพูดยังไงแล้วนะคะ
ตอง ตองแกอยู่ข้างนอกไหม แกมาหาฉันหน่อยสิ
แม่มีอะไรคะ
เออ นี่มันก็เที่ยงแล้วนะตอง ฉันหิวข้าวแล้ว แกไปต้มซี่โครงหมูให้ฉันหน่อยสิ
ตองลืมไปพอดีเลยว่าแม่คงหิวแล้วอะแล้วแม่จะให้ต้มซี่โครงหมูนี่แบบน้ำใสหรือว่าแบบตุ๋นซีอิ๊วแดงดีคะ
เอาน้ำใส่สิ มันจะได้เบาๆหน่อย
ค่ะ ได้ แม่คะ แล้วเกลือนี่มันต้องใส่เท่าไหร่คะ ช้อนหนึ่งหรือว่าสองช้อน
ใส่2ช้อน ช้อนเดียวอ่ะ มันจะทำให้รสชาติจืดเกินไป
ได้ค่ะ แล้วหม้อนี่ล่ะคะแม่ มันต้องใช้ใบไหนคะ ซ้ายหรือว่าขวา
เอามือซ้ายหม้อมือซ้ายแกนั่นแหละ
ค่ะ แล้วเกลือสองช้อนนี่ใช้ช้อนไหนคะแม่ ช้อนนี้หรือว่าช้อนนี้
โอ๊ยตอง แกจะถามฉันอะไรนักหนา ฉันถามแกหน่อยเถอะ เมื่อไหร่ฉันจะได้กินซี่โครงหมูสักที
โอเคค่ะตองก็แค่ถามให้มันละเอียดเฉยๆแม่จะบ่นทำไมเล่า งั้นตองรีบไปซื้อซี่โครงหมูให้แม่ดีกว่า
เฮ้ย เฮ้ย หิวจะตายอยู่แล้วเนี่ย
เอ้าตอง หนูจะไปไหนอะลูก
พอดีว่าแม่สามีตองเขาป่วยอะค่ะ ตองก็เลยกะว่าจะไปซื้อซี่โครงหมูให้เขาเห็นเขาบอกว่าอยากกิน
หืมตองเนี่ยนะหนูเนี่ยเป็นเด็กกตัญญูจริงๆเลยอะทั้งที่แม่ผัวนะทั้งหาว่าขี้เกียจหาว่ากินแรงยังมีแก่ใจจะไปทำกับข้าวให้ เออครั้งนี้แหละคิดว่าแม่ผัวคงเห็นความดีของตองแน่ๆเลยลูก
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ คือขอแค่แม่เขาหายป่วยอะจริงๆตองก็ทำให้เขาได้ทุกอย่างอะละค่ะ ตองเต็มใจทำให้เขาทุกอย่างอยู่แล้ว เดี๋ยวตองเนี่ยจะไปซื้อซี่โครงหมูให้แม่ ส่วนน้าเดี๋ยววันนี้ตองเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวเนื้อดีกว่า ดีไหมคะ
อื มดีเลย
ไปกันค่ะ
<laughs> ตัวเล็กนี่น่ารักจริงๆ
นั่งพักตรงนี้กันก่อนนะลูกเนาะ เฮ้ย เฮ้ย ดีไหม ดีไหมลูก
นี่นางตอง แกทำไมเพิ่งกลับมา ไหน แล้วกระดูกหมูฉันล่ะ
แป๊บหนึ่งค่ะแม่ ขอพาลูกขึ้นไปนอนก่อนนะคะ แม่คะ ซี่โครงหมูต้องไปหามาแล้วค่ะแต่ว่าไปหามาตั้งหลายตลาดมันก็ไม่มีเลยอ่ะ งั้นเอางี้ดีกว่าค่ะเดี๋ยวตองจะไปหาของในตู้เย็นเอาเป็นซุปเป็ดแล้วก็ผัดหัวไชโป๊อย่างนี้ดีไหมคะทำให้แม่กินก่อนยังไงมันก็บำรุงได้เหมือนกัน
นี่นางตอง แกตั้งใจแกล้งฉันใช่ไหม
กลับมาแล้วครับ
อ้าว กลับมาแล้วเหรอคะ พี่ทีม พี่ดูสิวันนี้ตองเหนื่อยทั้งวันเลยนะอากาศก็ร้อนมากเลยตองออกไปหาซื้อซี่โครงหมูให้แม่ทั้งวันเลยอะไปหามาตั้งนานนะก็ไม่ได้ พี่รู้ไหมตองอะทำเพื่อแม่เขาตลอดเลยนะ พ่อแม่ตองอะเขาก็เหมือนพ่อแม่พี่ใช่ไหมล่ะแต่เขาก็ไม่เคยทำอะไรกับพี่แบบนี้เลย แต่แม่อะ ไม่ว่าตองจะทำอะไรให้เขาตองทำอาหารอะไรให้เขาก็ไม่เคยถูกใจอันนู้นก็ติอันนี้ก็ไม่ชอบ ทำอย่างกับตองอะไม่ใช่ลูกสะใภ้ที่ดีเลย
แม่ครับ ตองเขาดูแลแม่ทั้งวันเนี่ยมันก็มีพลาดบ้างนะครับแม่ แม่อย่าทำหน้าบึ้งแบบนั้นสิ
ย้ายบ้าน ฉันจะย้ายบ้านเดี๋ยวนี้เลย พวกแกมันคอยกลั่นแกล้งฉันตลอด
ฮัลโหลค่ะพี่ ค่ะใช่ค่ะย้ายบ้านค่ะ อ๋อพี่ครับไม่ใช่พรุ่งนี้นะคะ ตอนนี้เลยค่ะ ใช่มาย้ายตอนนี้เลยค่ะพี่ ค่ะ
นางตอง ฉันยังไม่สบายอยู่นะ แกจะให้ฉันย้ายตอนนี้ได้ยังไง
เอ้า ก็แม่พูดเองไม่ใช่เหรอคะว่าแม่จะย้ายบ้านตองก็เลยโทรให้เลยสิคะก็ย้ายตอนนี้เลย ทุกคนคะ ความสัมพันธ์ของแม่ผัวลูกสะใภ้เนี่ยชีวิตจริงมันยิ่งกว่าละครอีกนะคะไม่รู้ทำไมต้องดราม่ากันขนาดนั้นด้วย ทุกคนคะ ขอ3คำให้กับแม่ผัวที่เอาแต่ใจแบบนี้หน่อยค่ะ
นี่นางตอง แกทำอะไรของแกเนี่ย แกวางกล้องเดี๋ยวนี้เลยนะ วางเดี๋ยวนี้เลย